เปิดดวงชะตาราศีกรกฎนะครับในเดือนธันวาคม 67 รวมไปถึงผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเนี่ยได้ลัคนากำเนิดอยู่ที่กรกฎด้วยนะครับสามารถรับชมคลิปนี้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ชาวราศีกรกฎนะ กรกฎเนี่ยในเดือนธันวาคม 67 นะครับ จริงๆกรกฎเป็นราศีที่แบบ ชีวิตมันไม่ได้มีดราม่าอะไรอะ <laughs> นะครับเพราะว่า คือโดยหลักใหญ่ใจความเนาะดาวเสาร์เนี่ยเขา ย้ายออกจากดวงชะตาไปแล้วนะครับตั้งแต่ ปี66แล้วนะครับตั้งแต่1มีนา66แล้ว นะครับ ดาวเสาร์ย้ายออกไปจากการเล็งดวงชะตานะครับ ก็ชีวิต ค่อนข้างที่จะ ตั้งต้นอะไรใหม่ๆได้นะครับแล้วก็ ความทุกข์ความเครียดความวิตกกังวลเนี่ย น้อยลงเยอะแล้วนะครับ ดราม่าต่างๆในชีวิตเนี่ยก็ไม่ค่อยมีแล้ว นะครับ แต่ว่า <laughs> ดาวที่จรอยู่เนี่ยนะครับนะที่ทำให้มันเกิดปัญหาก็คือว่า ดาวอังคารที่มาทับลัคนาราศีเนี่ยเป็นนิจนะครับก็คือเสื่อมอังคารเป็นดาวการงานเนาะ แล้วก็เป็นดาวบุตรบริวารนะ ก็ต้องแบ่งเป็นในเรื่องของการงานก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องการงานชาวราศีกรกฎนะครับ การงานมัน มีแต่เรื่องให้แก้นะครับมันเต็มไปด้วยการแก้ไขแล้วก็การถดถอยในบางอย่าง มันอาจจะต้อง มีการแก้ปัญหาบ่อยหน่อยนะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็การงานมัน ไม่ค่อยก้าวหน้าต้องบอกงี้นะครับ มันสามารถที่จะทำไปได้การงานธุรกิจต่างๆราศีกรกฎสามารถที่จะ ทำไปได้นะครับดำเนินการไปแบบ ตามเวลาของมันตามหน้าที่ของมันตามกลไกของมัน แต่มันไม่ได้ดำเนินการไปแล้วมีลักษณะของการพุ่งทะยานแบบก้าวกระโดดแบบนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นการทำงานไปเพื่อแบบ ทรงๆอ่ะประคองประคองไปอ่ะแล้วก็มีปัญหาแล้วก็แก้แก้ปุ๊บก็ทรงๆไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือชาวกรกฎในบางคนที่แบบ ที่มีปัญหามาก่อน นะมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ กำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เพราะว่าในตำแหน่งลาภะซึ่งแปลว่าอาชีพเนี่ย มีดาวมฤตยูด้วย มฤตยูแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ และดาวการงานของคุณณขณะนี้เป็นนิจคือเสื่อม เดินถอยหลังด้วยนะครับ กลายเป็นว่า บางทีอาจจะเบื่อจนทนไม่ไหว บางทีอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปที่จะแก้ปัญหาตรงนี้แล้ว บางทีรู้สึกว่าอิ่มตัวมากๆ อยากจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนองค์กร เปลี่ยนอาชีพก็ว่ากันไป นะครับ เกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีตั้งแต่ตอนนี้ไปถึงเดือนมกราคมปีหน้า ต้องบอกอย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่คิดจะเปลี่ยน ฟังให้ดีนะ การดูดวงต้องแยกนิดนึง การดูดวงเนี่ยเราจะบอกว่าดวงดาวเนี่ยนะมามีอิทธิพลต่อเรา 100% ไม่ได้ นะครับ ดวงดาวมีผลต่อเราเนี่ยหมอแมนตีง่ายๆเอาแบบเข้าใจง่ายๆ 50% พอนะครับ ส่วนอีก 50% นะครับก็คือ การกระทำของเรานะครับ การตัดสินใจของเรานะการเลือกของเรา นะเช่นดวงดาวเนี่ยบอกว่าตอนนี้ดาวการงานเป็นนิจคือเสื่อมและกำลังเดินถอยหลัง นะ มีดาวการเปลี่ยนแปลงดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนอาชีพ เพราะฉะนั้น หากใครกำลังคิดจะเปลี่ยนแปลง คุณจะได้สิทธินั้น ในการเปลี่ยนแปลง ก็อยู่ที่อะไรอยู่ที่ตัวเราด้วย ว่าเราจะ take action หรือเปล่าเราจะทำการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นะครับเปลี่ยนแล้วสำเร็จเปลี่ยนได้ นะครับ แล้วมีเหรอที่อยากจะเปลี่ยนงานแล้วเปลี่ยนไม่ได้มีนะครับหมอแมนเคยเจอมาแล้วนะครับสำหรับ ลูกดวงในอดีตที่หมอแมนเคยรับดูดวงส่วนตัว ก็มีคนที่อยากจะเปลี่ยนงานใจแทบขาด <laughs> ยื่นซองลาออกไปแล้ว หัวหน้าบอกว่าอยู่ช่วยกันอีก สักปีได้ไหม <laughs> สรุปก็ยืดกันไปประมาณ6เดือน เห็นไหมอยากออกแต่ไม่ได้ออกมันมีนะครับ กรณีเนี้ย กรกฎเนี่ยถ้าอยากออก ได้ออก นะอยากเปลี่ยนได้เปลี่ยน นะแต่ขึ้นอยู่กับคุณ นะถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนคุณไม่อยากออก ก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหน่อยช่วงนี้ <laughs> นะครับมันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนั้น ถามว่าปัญหามีไหมมีเรื่อยๆนะครับมีให้แก้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็งานบางอย่างเป็นปัญหาเก่าๆนะเป็นปัญหาเก่าๆนะครับแต่ข้อดีก็คือถ้าเป็นปัญหาเก่าๆแก้แล้วจบ นะ ก็จะมีปัญหาใหม่ๆมาแทน <laughs> นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่า มันจะมีปัญหาเข้ามาหรือว่ามีความ น่าเบื่อนะในงานของเราเนี่ย มันก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะ ยังมีความมั่นคงอยู่ถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยนมันก็อยู่ได้ก็อยู่ไปแบบนี้แหละ นะครับแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ และอารมณ์ของการ ไปทำงานที่ใหม่ก็จะดีขึ้น นะ ก็สักพักหนึ่งอ่ะจะตามเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแล้วต้องดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องการค้าการขายถ้าใครทำการค้าการขายอันเนี้ย อาจจะ แปลกแหวกแนวหน่อย นะครับเพราะว่าการค้าการขายเนี่ยมันมีเกณฑ์การค้าขายแต่เป็นต้องไปขายในที่ใหม่ๆขายสินค้าใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะครับ ถ้าขายของเก่าๆสินค้าเก่าหรือที่เก่าๆหรือวิธีการเก่าๆเนี่ย มันไม่ค่อยจะ work นะครับต้องทำเป็นสิ่งใหม่ถึงจะดีกว่า สินค้าใหม่นะครับ หรือช่องทางขายใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆอะไรพวกนี้จะได้ผลดีมากกว่า นะครับค่อยๆทำไปนะ เราเข้าสู่เรื่องการเงินเลยดีกว่านะครับ ดาวการเงินเนี่ยในช่วงต้นเดือนในช่วงครึ่งเดือนแรกก็แล้วกันครึ่งเดือนแรกเนี่ยสถิตในภพปุตตะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้แบบ เงินจากช่องทางใหม่ๆนะ มีโอกาสจะได้เป็นแบบใช้คำว่าโชคลาภรายได้แล้วกันโชคลาภรายได้เพราะว่ามันมีโอกาสที่ได้มาจากโชคลาภก็มีหรือรายได้ที่แบบเราแสวงหารายได้จากการทำงานเนี่ยก็มีนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16เลยนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะการเงินดีนะครับ ใครค้าขายใครเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้านะครับ ค่อนข้างที่จะดี work ทำแล้วได้เงินนะฮะ ส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยปรากฏว่าดาวการเงินไปสู่ภพอรินะ ดาวการเงินไปตกอยู่ในภพอริแสดงว่าเอ้ยมันเริ่มติดขัดแล้วนะช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย <laughs> รายได้อะไรต่างๆนะครับมันจะ drop ลงหรือแม้กระทั่ง รายจ่ายเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับถ้ารายได้ไม่ drop แสดงว่ารายจ่ายจะเพิ่ม นะครับก็มีอยู่2อย่างเนี่ยดาวการเงินเข้าสู่ภพอริ บางทีอาจจะต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้สินต่างๆนะครับเงินอะไรที่มันแบบเป็นการจ่ายรายปีนะเงินค่าประกันอะไรพวกเนี้ยประกันรถประกันชีวิตประกันสุขภาพนะต้องจ่ายนะครับ นี่คือราศีกรกฎนะ เรื่องการเงินจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย แต่ข้อดีอันนี้ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวดวงนี้อยู่ในภพอรินะครับแต่ก็เป็นเทวีโชคเพราะฉะนั้นข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับข้อดีก็คือว่าถ้าคุณจะไปกู้หนี้ยืมสินไปขอสินเชื่อไปขอไฟแนนซ์ต่างๆไปยื่นนะครับ สถาบันทางการเงินเนี่ยนะครับจะยื่นผ่าน ต้องบอกอย่างนี้นะครับ <laughs> เพราะว่าดาวเนี่ยเป็นเทวีโชคเนาะในเรือนอรินะครับแสดงว่ามีการต่อสู้แล้วได้มาซึ่งการต่อสู้นั้นนะครับ นี่คือเรื่องการเงินของกรกฎนะครับต่อมาในเรื่องความรักนะครับน่าจะบอกไปหลายคลิปแล้วนะส่วน ใครที่ยังไม่เคยฟังนะครับก็ฟังกันใหม่ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ใช่คำตอบของชีวิตในช่วงนี้ นะครับ คือมันมี อะไรที่คุณเจอมาหนักๆมาแล้ว แล้วก็ต่อไปนี้คนที่เข้ามาเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่เข้ามาโดยที่ไม่ toxic นะครับถ้าเข้ามาแล้วแบบ toxic นะก็ขจัดทิ้งอย่างเดียวนะครับ คนที่เข้ามาแล้วจะไม่ toxic นะมีโอกาสเจอไหมมี นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย นะครับความสัมพันธ์นะ ก็จะปรับตัวดีขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันนะเหมือนลิ้นกับฟันนะครับพูดกันไปก็มีปัญหา คุยกันไม่ได้เลยพูดกันคนละเรื่องคนละภาษาเลยนะครับหลังจากวันที่5เนี่ยนะครับดาวศุกร์เล็งลัคนาราศีเจอกับดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตรคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นพูดจาดีกันมากขึ้นแต่ไม่ใช่ว่า 100% นะ <laughs> ดีกันมากขึ้นแต่ไม่ 100% นะครับเพราะดาวปัตตนิยังเป็นมรณะอยู่ นะครับมันก็ยังมีอะไรที่มันขุ่นข้องหมองใจอยู่ลึกๆนะครับ ความสัมพันธ์มันดีแค่ภายนอกนะครับมันในใจอาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อย happy อยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมความต้องการกันมากขึ้น นะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเทวีโชค นะเล็งลัคนาราศีเป็นพินทุบาทคือความต้องการมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือคนที่มีคู่มันก็คนอยู่ด้วยกันน่ะมันสามารถพูดคุยกันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ในส่วนของคนโสดล่ะนะครับส่วนคนโสดเนี่ย มีโอกาสเจอคนถูกใจไหมต้องบอกว่ามีครับ นะคนที่คุณเจอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิ เคยใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วเคยแต่งงานมาแล้วเคยมีลูกติดเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะเคย มีตำหนิพูดง่ายๆนะครับ หรืออาจจะเคยต้องคดีอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมหลังวันที่5ดาวศุกร์เล็งลัคนาราศีพร้อมกับดาวปุตตะทับลักษณ์ มัน มีโอกาสแบบถึงขั้นมองไปถึงการสร้างครอบครัวกันเลยอ่ะ คุณอาจจะมี plan เลยนะการสร้างครอบครัวการแบบ นะอนาคตเป็นอย่างไรโน่นนี่นั่นนะมีโอกาสที่จะมองไปจุดนั้นเลยนะครับแต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าดาวคู่ครองเป็นมรณะ ดาวเสาร์ยังเป็นมรณะ จนถึงปี68นะครับ ถ้าเกิดคุณจะคีปความสัมพันธ์คือรักษาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแล้วหลัง19พฤษภาคมปี68ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสุภะ นู่นแหละครับ ดวงที่จะต้อง ตกล่องป่องชิ้นดวงของการที่ต้องลงหลักปักฐาน นะครับมีคู่ฮะสละโสดอะไรแบบนี้ จะโดดเด่นช่วง หลัง19พฤษภาคมปี68ฟังให้ดีนะปี68นะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดูกันไปก่อนนะครับเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปก่อน นะครับ ใช้เวลาถ้าเขาอยู่ถึงตอนนั้นนะ ก็จะมีข่าวดีนะครับ สำหรับคนโสดนะ ช่วงนี้ดูใจกันไปก่อนมีโอกาสที่คนจะเข้ามาครับแต่ เกณฑ์ที่จะตกล่องป่องชิ้นที่จะดีนะครับจะได้สละโสดแต่งงาน หลัง19พฤษภาคมปี68นะครับ ตอนนั้นเลยนะครับแล้วก็ น่าจะงานใหญ่ด้วยนะ <laughs> ไม่งานใหญ่ก็ญาติเยอะอ่ะประมาณนี้ นะครับ ไม่มีอะไรนะคนโสดก็ว่ากันไปนะครับมีความรักกันได้เดี๋ยวมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุต้องระวัง สุขภาพเนี่ยระวังเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นกระดูกและฟันระวังแบบเคี้ยวอะไรแล้วก็ไปแบบ ฟันเฟินบิ่น คนอายุมากๆแล้วสัก40ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสนะฟันบิ่นฟันแตกนะถอนฟันอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็กระดูกกระเดี่ยวนะครับ <laughs> อาจจะแบบขาดแคลเซียมนะก็ว่าไปออกกำลังกายเนี่ยระวังจะฟกช้ำดำเขียวเส้นเอ็นอักเสบ นะครับแต่เป็นไม่นานเป็นนิดเดียวเป็นแป๊บเดียวนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นโรคประจำตัวเป็นโรคที่แบบคุณก็รักษามาเรื่อยๆนะครับ คือตรงเนี้ยมันก็ ต้องใกล้หมอหน่อยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นลาภะด้วยก็เจ็บป่วยอะไรหาหมอได้กินยาหายหาหมอหายไม่น่าเป็นห่วงกรกฎเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของ ชีวิตของปุถุชนธรรมดาปกติเจ็บป่วยก็ไปหาหมอเป็นไข้ก็ไปหาหมอแค่นั้นก็จบ นะไม่ได้มีอะไรที่แบบเสียหายหรือว่าเรื้อรังอะไรแต่อย่างใดนะครับดาวเสาร์เป็นมรณะอยู่แล้วไม่มีอะไรเรื้อรังอยู่แล้วครับนะ <laughs> สบายๆนะครับระวังเรื่องของเนี่ยภัยเล็กๆน้อยๆอ่ะจาก ของแข็งของมีคมอ่ะ เดินเตะขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียงชนนั่นชนนี่นะเล็กๆน้อยๆนะครับระวังตรงนั้นก็พอนะฮะ ต่อมาเนี่ยเรื่องของโชคลาภ ราศีกรกฎนะ ก็ต้องบอกว่าในช่วง ต้นเดือนเนี่ยวันที่1ธันวาคมเนี่ยนะครับดาวโชคลาภไปสถิตอยู่ในภพอริ เป็นมหาจักรก็แสดงว่าลาภผลของคุณน่ะมันก็คงจะได้มาจากความวิริยะอุตสาหะ ความเหน็ดเหนื่อยการงานการทำงานทำธุรกิจถึงจะได้มานะครับ ส่วนดาวปุตตะดาวโชคลาภเล็กเนี่ยเป็นนิดคือเสื่อมนะทับลัคนาราศีด้วย แสดงว่าอะไรที่มันง่ายๆเนี่ยมันจะไม่ได้มานะ <laughs> มันจะได้มาจากสิ่งของที่เป็นอะไรฮะที่เป็นชำรุดมาก่อนหรือว่าเป็นความทุกข์มาก่อนเป็นทุกขลาภเป็นลาภจากความทุกข์นะครับซึ่งอาจจะต้อง เกิดความเสียหายนะครับหรือสูญเสียอะไรบางอย่างแล้วถึงจะได้โชคลาภมาเพราะฉะนั้นโชคลาภ ก็ ไม่ได้จัดว่าเด่น <laughs> บอกอย่างนี้แล้วกัน นะครับไม่ได้จัดว่าเด่นในช่วงวันที่1นะครับส่วนวันที่16อันนี้จุดนี้มีลุ้นขึ้นเพราะว่า ดาวโชคลาภเล็กเนี่ย ดาวโชคลาภใหญ่นะครับก็คือดาวศุกร์นะครับเล็งลัคนาราศีและเป็นเทวีโชค นะ สวยงามอยู่นะแล้วก็เล็งกับดาวอังคารคู่มิตรนะก็ใช้ได้อยู่ นะครับถือว่ามีเกณฑ์มากกว่า วันที่1นะครับมากกว่าวันที่1นะครับส่วนวันที่30ดาวศุกร์เนี่ยย้ายนะไปหาดาวเสาร์แล้วนะครับเดี๋ยวสลากเขาออกอีกงวดนึงน่าจะ30เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าดาวเนี่ยย้ายช่วงเช้าเลยนะเท่ากับว่าตอนช่วงสลากออกเนี่ยดาวศุกร์ไม่ได้สถิตเล็งลัคนาราศีกรกฎแล้วดาวเทวีโชคมันหายไป <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปภาพรวมแล้วเนี่ยนะในช่วงที่เด่นที่สุดในเรื่องโชคลาภของกรกฎก็จะเป็นช่วงวันที่16ธันวาคม67นะครับส่วนวันที่1กับ30เนี่ยก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับไม่เด่นเท่าวันที่16เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีกรกฎ นะในเดือนธันวาคม67เป็นช่วงเดือนสุดท้ายส่งท้ายปีนะครับหากท่านชื่นชอบและเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้หมอแมนด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ